เยอะเลยก็ว่ามา
ค่ะก็ อ่ามันมีอาการแบบปวดหัวมากเพราะว่าหนูเครียดเรื่องเรียนอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็ เป็นคนถ่ายยากแบบยากมาก
อืม
ขนาดกินยายังบางทียังไม่ออกเลย
ครับผม
แล้วหนูก็เป็นด่างขาว
อยู่จุดไหน
อยู่หลังขาตรงเนี้ยคือ
ดังมากไหมครับขออนุญาตได้ไหม
เมื่อ ตอนเด็กหนูเป็นเท่านี้แล้วตอนนี้มันใหญ่กว่ามืออีกอะและหนูก็เป็นภูมิแพ้
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือหมอตรวจแล้วมันหาไม่เจอว่าแพ้อะไร
ครับครับ
แต่คือถึงเวลาหนูก็ขึ้นผื่นแบบผื่นใหญ่ๆแล้วคือหมอตรวจไม่เจอกี่ทีกี่ทีก็ไม่เจอแล้วคือ
อะไรจบข่าว แปลว่าการแพทย์หาไม่เจอ
ค่ะ
แต่ความจริงก็คือเป็นด่างขาว
ค่ะ
ผมไม่ต้องไปดูอะไรไม่ต้องดูครับไม่ต้องดูเพราะว่าพลังนี้มันช่วยรักษาผิวพรรณด้วย อ่า สบายเลย ภูมิแพ้ไม่ว่าจะแพ้ลิงแพ้ค่างแพ้ นะงูเขียวงูเขียวงูดำแพ้ทั้งหมดอาหารการกินแพ้ อะไรต่างๆมันจะไม่แพ้เพราะพลังตรงนี้มันเป็นพลังที่มามาปกป้องคุ้มครองตัวเรานะเพราะฉะนั้นคำว่าแพ้ต่อไปจะไม่มีอีกแล้วบอกให้รู้ล่วงหน้าด้วยโอเคนะไอ้ส่วนที่บอกว่าไอ้ที่บอกว่าเครียดกำลังเรียนอยู่ถามว่าเรียนแล้วอยู่โทตรีเอก
เรียนม หกกำลังจะสอบเข้ามหาลัยอะค่ะแล้วแบบกลัวสอบไม่ได้อะมันเครียด
อ่าฟังความกลัวมาจากความไม่เข้าใจ
ใช่
อ่างั้นกลัวจะสอบเข้าไม่ได้ แปลว่าเราไม่เข้าใจในเนื้อหาวิชา เราจึงกลัวมันอย่าอย่าปฏิเสธ
มัน ใช่ ใช่ค่ะยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่ากำลังคอนวิน ต้องทำความเข้าใจทุกวิชา ให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวเอง สนามสอบไหนก็ได้ไม่มีปัญหางั้นอย่าไปกลัวมันสรุปความว่าความกลัวว่าเราจะสอบเข้าไม่ได้เพราะว่าเราไม่ไม่เข้าใจวิชาที่เราเรียนจบข่าวไหมเนี่ย งานวิธีการต้องทำเข้าใจให้ได้ทั้งหมด โอเคนะสตาร์ทใหม่ทุกเรื่อง ก่อนที่จะ สอบ ไหวไหมที่พูดเนี่ย ไหวเนาะโอเคครับ คอยดูเมื่อเราเซตความเข้าใจแล้วตรงกันแล้วต่อไปคอยดูร่างกายมันจะเบาหมดนะคะหายใจลึกๆถามว่าเจ็บไหมครับสองข้างเจ็บ
เจ็บ เจ็บข้างขวา
โอเคข้างขวาเจ็บหายใจลึกๆเองนะครับ ความรู้สึกหนูจะมาเองในส่วนตัวปื๊ดปื๊ดหายใจทำเออ พวกนี้จะรู้โดยความรู้สึก หมอไม่สามารถมาวัดความรู้สึกเราได้ท่านจึงวินิจฉัยไม่ถูกไม่ออกนะแต่ฝ่ายเราทั้งสองคนต่างก็วัดความรู้สึกให้กับกันและกันได้จึงบอกให้ล่วงหน้าได้ว่าผิวพรรณจะดีด่างขาวด่างเขียวด่างแดงเดี๋ยวมันจะหายเองพอใจไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
<laughs> เจ็บ
หายใจเล็กๆขอให้หายใจอย่างเดียวสังเกตมือเนี่ย ก็ปล่อยพลังอย่างนั้นเนี่ย สังเกตไหมฮะ ก็ปล่อยให้ <laughs> ใช่ไหมแอบสอบได้ไหมต่างหากหายใจลึกๆครับปื๊ด เอ๊ะโทษครับ ถามว่า หายใจสบายไหมโยมจะหลับนะ
หายใจ
มันสบายหรือเปล่า
หายใจสบายค่ะ
ทำท่าจะหลับเนาะ
มันจุกจุก
จุกๆไหม
ตรง
มันจุกๆใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้นะอ้าวต่อไป
ใช่
โปรดสังเกตมันจะหายจุก แต่เล็กๆธรรมดาครับอืม แปลว่าปลดปลดทีละจุดที่มัน ไฟฟ้าสถิตจุกโทษครับ เปิดเปิดเปิด เปิดเปิดเปิด ครับ ครับโทษทีครับ หายจุกหรือยังอึ๊บอึ๊บ หายยังครับ
หายค่ะ
จุดนี้หายแล้ว
จุดไม่หายค่ะ
ไปไหนอีกจุดไหนอีก นะตำรวจที่ดีต้องตาม ไปจำไอ้กำจัดโจร ที่โจรในร่างกาย
เจ็บมือ
มือตรงนี้เนาะที่กดเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
เจ็บ เจ็บใช่
หรือว่ามันเดิมมาก่อน
เจ็บนิ้ว
เมื่อกี้ที่ผมกดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมัน
โอเค ถ้าผมทำเป็นต้นเหตุผมต้องทำให้หายเจ็บได้นะครับ ถ้าหากว่าผมทำหายไม่ได้ก็แปลว่าผมกำลังกำลังลงโทษคุณอยู่ คนหาอะไรอยู่เฉยๆทำให้กูเจ็บ หน้าตบเนี่ยเนาะต้องคิดอย่างนั้นสิครับ แทนที่จะดีกับ เจ็บข้ามคืนนี่ไม่ถูกต้องโทษทีครับ แค่นี้ก็หายแล้ว ผิวอย่างนี้ก็สบายมาก หมดไหมหายเจ็บหรือยัง
เจ็บ <laughs> เจ็บ
ยังมีอยู่เนาะโทษทีครับ
ทันทัน
น้ำยอกน้ำบง เออ โปรดสังเกตครับ มีอีกไหมทีนี้ โทษครับแป๊บ อุ้ยวิ่งไปแล้วแป๊กเลย
มันเบาขึ้นค่ะ
เบาขึ้น
แต่ยังเจ็บอยู่
ยังมี
ใช่มันแบบ
แน่ใจหรือว่ามันเจ็บเพราะผมกดเมื่อกี้นี้
ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันมัน
เจ็บมาก่อนไหมครับทั้งนั้น
ไม่ไม่เจ็บมาก่อน
เพิ่งเจ็บเมื่อกี้นี้เนาะโอเคไม่เป็นไรอ่าค่อยๆดูดดึง
ใช่
อย่างอื่นก่อนนะฮะนี่คุยไป อันนี้ผมจะออสโมซิสเองอย่างอื่นไหมหัวเบายังครับ
หัว ยังตื้อๆ
ตื้อๆนะ
หนักๆปวดๆเหมือนเดิมแต่เบาลง
โอ โอเคยังตื้อๆหนักๆและปวดๆด้วยโปรดสังเกตมันจะโปร่งโล่งและเบา เอาออกได้ไหมตรงนี้อ่า ลดความสวยลงไปหน่อยสักครึ่งกิโลกรัมนะ <laughs> โอเคครับ อ่า เอ๊บ เจ็บไหมครับ เจ็บไหมครับตอบคำถาม
นิดหน่อย
นิดหน่อยแค่นี้ก็พอเนาะ
ค่ะ
มากกว่านี้เหมือนน้องสาวจะเจ็บมาก
อืม
ต้องมาแก้ความเจ็บอีก <laughs> นั้นอย่าให้เลยความเจ็บ โทษครับครับ เออ เออ เมื่อกี้น้องสาวหรือพี่สาว
เมื่อกี้น้องค่ะ
เลย โทษครับเออ
อ๋อโอ้
โทษครับโอ้โห บอบบางมากครอบครัวนี้ถือว่าบอบบางมากนะครับทุกคนเลยยกเว้นคุณพ่อบึกบึนเหลือเกิน โทษครับเออค่อยๆหายใจ แป๊บ แป๊บ โอเคแป๊บ
โอ้จี๊ด
อ่าเห็นไหม หายใจลึกๆโอ้โหอืมเข้าใจผมเข้าใจเข้าใจหมด
อืม เจ็บ
แป๊บ แป๊บน่เอาแล้วส่วนเอินปืดปืดปืด น่า นี่แน่ แป๊บ โอ้ คนบอบบางขยับดูสิครับ โปร่งโล่งและหรือเบา ไม่ไม่
เบาค่ะ เบา
เหมือนกับถูกอะไรออกหมดเนาะ
ใช่อันนี้มันจะแบบมาปวด
อืม
ปวดตรงแบบ มันจะปวดตรงเนี้ยเหมือนหนูเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาจุกจุกปวดปวดตรงนี้ตลอด
อืม อืม ตอนนี้เหมือนกับออกไปแล้วหมดแล้วเนาะ
ใช่
ครับ สงสัยไหมครับศีรษะ มีสงสัยไหมครับว่ามันหายไปได้ไง แค่มือเปล่าๆ
อืม
นะ
ไม่
เอาถ้าไม่สงสัยนะจะให้เป็นการบ้านนะ ถ้าอยากจะรู้เรื่องนี้ไปเรียนวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ ว่าด้วยเรื่องของพลังงาน ผมรู้ว่าพลังงานที่เขาคำนวณทุกวันนี้ฮะไม่ใช่สิ่งนี้ เขาคำนวณไม่ได้พลังงานที่ว่านั้นเขาเรียนกันมาตลอดไม่ได้ของผมมันเหนือกว่าพลังงานที่เขาว่ากัน
ใช่ เพราะตอนนี้หนูเรียนอยู่
เหรอ
<laughs> ใช่
ฟิสิกส์เหมือนกัน
ค่ะเรียนฟิสิกส์
เออโอ้โหคุยกันรู้เรื่องไปวันนี้ นะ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 นี่คือพลังงานที่บริสุทธิ์
ใช่
โอเคอยู่ในทุกสรรพสิ่งทั้งหมดมัน
ลองอธิบายฟิสิกส์ที่หนูเรียนหน่อยครับว่ามันคืออะไร
เชิญ
ค่ะพลังงานที่หนูเรียนมันเป็นแบบเกี่ยวกับคลื่นไฟฟ้า
อืม
คลื่นไมโครเวฟพวก
อืม
การสถิตการหักเหของคลื่นของพลังงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมหืม
เสียงที่สะท้อนหักเหสะท้อน อ่ามันเหมือนกับ เป็นหลักการของนักวิทยาศาสตร์แบบชาว
ครับ
ต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับโอเคเข้าใจดี
ถ้า
ก็
ถ้าพูดถึงไฟฟ้าสถิตในแบบเรียนตำราที่หนูเข้าใจเข้าใจว่ามันว่าอะไรครับ
ก็ไฟฟ้าสถิตที่ ที่หนูเรียนมันเป็นแบบว่าเป็นการทดลองอะค่ะมันเหมือนทดลองจาก จากที่ครูเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเส้นผมเราเงี้ยถ้าเอาถูกับกระดาษมาถูอะมันจะแบบเป็นผมติดขึ้นมากับกระดาษอย่างเงี้ยค่ะ อะไรประมาณนั้น
ได้แค่นั้น รู้แค่นั้นได้แค่นั้น โอเคนะ มันมีทฤษฎีไหมครับรองรับในการคำนวณหาไฟฟ้าสถิต
ทฤษฎีมันมีสูตรพวกคำนวณหา
อืม
สูตรแบบ คำนวณหาค่าความถี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ความถี่คาบของการหักเหของพลังงาน
ไฟฟ้าสถิต
ของคลื่นไฟฟ้าค่ะ
ไฟฟ้ามีสองอย่างกระแสกับสถิต
ของ กระแสค่ะ
ของกระแสนะไม่ใช่สถิตนะ สถิตไม่มีหรอก <laughs> ทฤษฎีไม่มีเนี่ยฮะคือวิทยาศาสตร์เรียนรู้ไม่ได้เรื่องนี้ นะครับบอกให้ทราบไว้เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์เก่งทุกเรื่อง แต่มันจะจะมาตายน้ำตื้นคือเรื่องนี้เรื่องเดียว อ่าตายน้ำตื้นเป็นไฟฟ้าธรรมชาติ มาตายเรื่องธรรมชาติศึกษาธรรมชาติแต่มาสิ้นสุดที่ธรรมชาติไปไม่รอดนะ ก็แปลว่าวิทยาศาสตร์ศึกษาธรรมชาติเนาะนะครับ แต่เวลาจะมาศึกษาไฟฟ้าธรรมชาติคือไฟฟ้าสถิตไม่ได้เลย นั่นแหละครับบอกวิทยาศาสตร์ตายน้ำตื้น <laughs> โอเคเรียนไปนะครับเพราะว่าส่งเสริมการเรียนเพราะมันเป็นการประกอบอาชีพทางด้านนั้นนะฮะแต่ถ้าหากว่าอยากจะสนใจเรื่องนี้ ต่อไปเรียน สาขานี้ให้ได้ แล้วไปเรียนทางด้านการแพทย์นะฮะแล้วมาศึกษาเรื่องเทคโนโลยี อย่าไปเรียนแบบที่เขาเรียนกัน เพราะว่าต่อต่อไปอนาคตจะประกอบอาชีพยากเพราะว่าสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลมันจะมีสูง เนื่องมาจากว่าหมอจะรักษาใครเวลาจะให้ยาใครต้องรู้ว่ายานั้นยี่ห้ออะไร ให้ไปแล้วจะมีผลอะไรเห็นไหมฮะถ้าหากผลนอกเหนือจากนั้นแปลว่า ความผิดตกอยู่ที่หมอ ไม่เชื่อคอยดูไม่เกินสิบห้าปีที่ผมพูดเนี่ยประเทศไทยจะถึงจุดนั้น นั้นวิชาชีพหมอต่อไปนี้จะลำบาก ค่ะ จะลำบากมากบอกให้ทราบไปเลยนะครับเชื่อว่าไม่น่าจะเกินสิบห้าปี คำพูดผมขณะนี้มันจะเป็นจริง เพราะว่าเรื่องของสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลจะสูงมากครับ
ใช่
โอเคนะ ต้องการเรียนหมอแต่มาทางด้าน Pure Energy for Healthcare โอเคนะครับแล้วก็ผมจะถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ให้ ผมไม่คิดสตังค์หรอกครับจริงๆเพราะว่าต้องการที่จะให้เอาไปใช้ โอเคนะเอาตัวเราเป็นตัวเป็นตัวเทสนะแล้วไม่เสียเสียอะไรใช่ไหมครับมาทั้งครอบครัวเรายิ่งดี นี่ก็คือสิ่งที่หนูจะได้นะ โอเคไหมครับเบาทั้งตัวไหมครับที่ว่ามาทั้งหมด สุดท้ายแล้ว
เบานะคะแต่มันไปจุกจุก
เบานะ อ่ากระจุกใช่ไหมฮะกระจุกนะครับ
ใช่มันมันเหมือนมันหนักๆช่วงด้านหลัง
อ่าโอเคต่อไปนี้ผมรู้แค่นี้ผมก็ดูแล้วว่าต้องการสักสิบกิโลได้ไหมลดออกไป พอใจจังคำเนี้ย ช่างพอใจเหลือเกินคำนี้เนอะ เอานะเอานะดูจะเบาวิวให้ดูนะครับโทษทีขออนุญาตต้องใช้ มันคือมันใช้ตรงนี้มันไม่พอเพราะว่านี่มันเป็นยิ่งมีพื้นที่มากนะครับพลังงานยิ่งไปไปได้เยอะให้เข้าใจตรงกันเพราะว่าพลังงานผมมันขึ้นอยู่กับพื้นที่เช่นฝ่ามือผมนี่อ่ะเห็นไหมครับถ้าไปแค่นี้แค่นี้ โอเคนะถ้าทั้งฝ่ามือทั้งทั้งหัวเข่าเพราะฉะนั้นดูแลแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมันทำท่ารุนแรงจริงๆไม่ใช่
อืม
จะเบาสบายครับโอเคนะไอ้ที่ขับถ่ายไม่สะดวกนะต่อไปมันจะโอ้โหปื้ดไปปื้ดไปเลย โทษครับโปรดสังเกต
โอ้ย
อ่าแค่นี้ครับ ไม่ให้มากไปกว่านั้นมันจะไปถึงจุดที่กำลังจะเจ็บจุดนั้นจะเป็นปล่อยจุดพลังปล่อยพลังงานซึ่งผมเหมือนกับมี automatic switch นะฮะอ่า มันจะคล้ายๆตรงนั้น โทษครับเปิดหน้า ทีหนึ่งครับ ลองนึกถึงห้องน้ำครับเบ่ง หน้านะครับ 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 ปึ๊บ นี่ คอยดู มันจะเบิร์น ร่างกายมันจะเผาไหม้มันจะร้อนเหงื่อแตกเลยตอนนี้
ใช่มือเหงื่อแตก
เหงื่อแตกตามที่มันเห็นไหมชัดๆเลย
หนูเป็นมือเหงื่อเท้าเหงื่อออกอยู่แล้ว
เนี่ยฮะ อ่ามันจะเบิร์นก็คือเผาไหม้ เผาไหม้น้ำมันไขไหม้เผาไหม้น้ำตาลเห็นไหมเผาไหม้สารอาหารทุกส่วน มาเป็นพลังงานหมด โอเคนะให้เข้าใจเรื่องสสารกับพลังงานที่ศาสตร์ฟิสิกส์ตรงตรงนี้พลังงานที่ว่านี้ปัจจุบันมีทั้ง บริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ นะ โอเคนะแล้วผมจะเป็นคนแยกบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์กัน โอ้ละเอียดมาก โอเคนะพอใจไหมครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะไม่มีเนาะเอาไว้คราวหน้าพบกันทั้งครอบครัวอีกทีนึงก็เชื่อว่าคงจะส่งผลทั้งหมดนะครับผมเอาละอืม
ค่ะเอ ได้